สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง Hugbanna Channel เจ้า แม่กิ๊ฟก็สวัสดีวันสงกรานต์ตัวนะเจ้า สงกรานต์นี่ก็ขอให้เพื่อนๆขับขี่อย่างปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพเนอะเจ้า ขอให้ร่ำรวยมีโจกมีลาภเข้ามาเนอะเจ้า เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะย่างเมนูสามจานทอดราดซอสน้ำปลานะเจ้า ก็เป็นเมนูแบบกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยเจ้า ในขั้นตอนแรกแม่กิ๊ฟก็จะย่างน้ำจิ้มสามรสก่อนเจ้า ใส่กระเทียมลงไปเจ้าหนึ่งหยุ่มมือเนาะเจ้า ใส่พริกแดงจินดาเจ้าแม่กิ๊ฟก็จะตัดเป็นท่อนๆเนาะจะได้ตำแหลกเร็วนะเจ้าประหยัดเวลา <laughs> เครื่องปั่นบ่มีเนาะ ใส่พริกขี้หนูลงไปตัวเจ้า ใส่ผักจีลงไปตัวเจ้า ใส่ตึงหาก ใส่ตึงใบนะเจ้า ตึงก้าน <laughs> เป็นอันหลากอ่อนๆนะเจ้า มาตำเลยเจ้า ค่ะ ตำพริกเสร็จแล้วใส่ผงนัวลงไปเจ้า นัวนักใส่นักนัวน้อยใส่น้อยเจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไปเจ้า สองจ้อนเจ้า ใส่น้ำปลาไปเจ้า สามจ้อนเจ้า ใส่มะนาวไปเจ้า มะนาวก็แป้งนะเจ้า ช่วงนี้เนาะมะนาวเขียม มะนาวแม่กิ๊ฟก็ใส่ไปสามลูก เออ มะนาวแม่กิ๊ฟก็ใส่ไปหนึ่งลูกนะเจ้า บี้ให้น้ำตาลละลายเจ้า ใส่น้ำต้มซุปลงไปเจ้า ประมาณสองช้อนโต๊ะเจ้า น้ำจิ้มของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะตักใส่ถ้วยน้อยเนาะ ถ้วยน้ำจิ้ม
พอตักน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะไปแอะหมูสามชั้นทอดกันเลยเจ้า
วันนี้แม่กิ๊ฟก็ได้เนื้อหมูสามชั้นมาสองชิ้นนะเจ้า แล้วก็จะมีปีกไก่เต็มสองชิ้นเจ้า แล้วก็หั่นแยกชิ้นแบบนี้แล้วเนาะ พอดีว่าเด็กๆก็จะชอบกินเนื้อไก่นะเจ้า มันเปื่อยเนาะ แล้วก็จิ้นหมูก็จะค่อนข้างเหนียวสำหรับเด็กนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะแยกทั้งสองอย่างเลยเนาะเจ้า เดี๋ยวเราไปหั่นหมูก่อนเลยเจ้า เราก็มาหั่นหมูสามชั้นกันเลยเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะหั่นเป็นชิ้นนะเจ้า ชิ้นพอดีคำเนาะ บ่ใหญ่บ่เล็กจนเกินไปเจ้า เป๋นชิ้นประมาณนี้เนาะ
หมูสามชั้นอีกชิ้นนึ่งก็หั่นเหมือนกั๋นเลยเน่อเจ้า เป๋นชิ้นพอดีคำเจ้า
หั่นหมูสามชั้นแล้วเนาะ เราก็จะมาอันกดเนื้อไก่นะเจ้า ให้เป็นรูเนาะ ใจ๊ตี้กดแบบนี้นะเจ้า หรือเปิ้นฮ้องว่าตี้เคาะเกล็ดปลานะเจ้า เหมือนเหมือนกันเนาะ พอหั่นเนื้อหมูแล้วก็เตรียมเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในหมูสามชั้นเจ้า นี่ใส่ไปเลยสองจ้อนเจ้า คลุกเคล้านะเจ้า คือแป้งถั่วหมูสามชั้นเจ้า แม่กิ๊ฟก็คลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็มาคลุกเนื้อไก่ต่อเจ้า ไก่ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แม่กิ๊ฟก็ชุบแป้งไว้แบบนี้นะเจ้า จากนั้นเราจะไปตั้งน้ำมันกันเลยเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็ใช้น้ำมันหมูนะเจ้า ก็จะมีสีเข้มหน่อยหนึ่งเนาะ ซื้อเป็นถุงมา ถุงสิบบาท <laughs> ใช้น้ำมันหมูบ้าง น้ำมันปาล์มบ้างนะเจ้า น้ำมันมะพร้าวบ้าง สลับกันไปครับ จากนั้นก็เปิดเตาเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใช้ไฟกลางเนาะเจ้า น้ำมันก็ร้อนแล้วนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปเจ้า ทอดไปสักพักเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะพลิกกลับด้านเนาะเจ้า ก็จะกวนเนาะ มันกวนแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆให้สุกทั่วกันเนาะเจ้า อันใดติดๆกันเขาก็อันซวกออกเนาะ หมูทอดไปสักพักเนาะเจ้า แล้วก็อันเหลืองได้ที่แล้วเนาะ นี่ ค่ะ อะลาลาลาเหลืองหม้อขนาดเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะตักขึ้นกันเลยเจ้า ซอยให้น้ำมันสะเด็ดเหี่ยน้อยเจ้า แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ จากนั้นก็จะทอดไก่ต่อเจ้า ไก่ที่เราคลุกแป้งไว้เนาะ ทอดไก่ไปสักพักก็พลิกกลับด้านเจ้า ทอดไปสักพักเจ้า อันปีกไก่ป่ายก็สุกก่อนละเจ้า เพราะว่าเป็นชิ้นเล็กเนาะ หมอกเหลืองมาให้บดีกระปอนะเจ้า แล้วก็จะเอาปีกกลางขึ้นละเจ้า ปีกบนก็สุกละเจ้า ตักขึ้นได้เลยเนาะ จากนั้นก็จะเบาไฟเป็นไฟอ่อนก่อนเนาะ ไก่ที่ทอดก็สะเด็ดน้ำมันไว้เนอะเจ้า แล้วก็หินน้ำมันออกเนาะ หินน้ำมันออกเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งเจ้า ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใจโหมดไฟอ่อนเจ้า เราก็จะทำซอสน้ำปลาเนาะ ใส่น้ำมันไปหนึ่งช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใส่น้ำปลาไปเจ้า น้ำปลาสามช้อนโต๊ะเจ้า แม่กิ๊บก็ตวงไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายเจ้า น้ำตาลทรายสามจ้อนเจ้า กับพริกไทยขาวป่นเหี่ยน้อยหนึ่งเจ้า แล้วก็คนให้ส่วนผสมละลายดีเนาะ เคี่ยวไปสักกำก่อนเนอะเจ้า เคี่ยวไปสักกำน้ำตาลก่อนละลายดีแล้วเจ้า แม่กิ๊บก็จะปิดเตาเลยเจ้า
พอเคี่ยวซอสน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็นำไปราดบนหมูสามชั้นทอดกับไก่ทอดได้เลยนะเจ้า พอดีว่ากล้องตัดไปเจ้าตอนราดนะเจ้าก็ขอสุมาอภัยตัวเจ้า
สามจานราดน้ำปลาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า กับไก่ราดน้ำปลาเนาะ กินกับน้ำจิ้มสามรสตึงว่าเข้ากันเหมาะขนาดเจ้า แซ่บขนาดเนาะ สามารถไปทานกับข้าวก็ได้ ทานบ่ได้ก็ดีนะเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้า แม่กิ๊บก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊บก่อนใคร แม่กิ๊บก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆเจ้า วันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า